สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้พามาเบิ่งการจัดทำรายการวิทยุนะครับเด้อ ทรทีวี บ่แม่นสิเฮ็ดทีวีอย่างเดียวครับเฮ็ดรายการวิทยุนำ <coughs> สิทักทายพี่น้องทางบ้านแล้วบัดนี้ สวัสดีครับคุณฟังทุกท่าน รายการชัยภูมิเช้านี้ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เราพบกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 2 ชั่วโมงเต็มๆข่าวสารความเคลื่อนไหวในจังหวัดชัยภูมิหรือว่าจะเป็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์มานำเสนอ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันพบกันเช้านี้ตรงกับเช้าของวัน อังคารครับเช้าวันอังคารที่ 30 เดือน มีนาคมพุทธศักราช 2564 นะวันนี้ แรม 2 ค่ำเดือน 5 นะครับท่านฟังครับ ที่เดือนหมุนเวียนไวนะฮะแป๊บเดียวจะเข้าเมษาแล้ว วันนี้ก็วันสิ้นเดือน วันสิ้นเดือน 30 มีนาคม วันเงินเดือนออกนะบริษัทห้างร้านเอกชนก็ดี ส่วน ราชการ รัฐวิสาหกิจเขาก็ออกแต่นู้นนะวันที่เท่าไหร่ วันที่ 26 นะครับ คือเงินเดือนส่วนราชการเนี่ยเขาจะออกก่อนสิ้นเดือนอยู่ 3 วัน นะครับ ก็เพื่อให้บุคลากรได้เอาไปชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย นะครับ ชัยภูมิเช้านี้กระผมสุนทร คัชกรครับพ่อค้าสื่อนนท์เป็นผู้ดำเนินรายการ ทักทายท่านผู้ฟัง เป็นเพลง ไตเติ้ล ของรายการเราเนี่ยครับ วันนี้สภาพอากาศมีอย่างไรบ้าง เราจะพาท่านเข้าไปดูที่อุตุนิยมวิทยาเมื่อวานนี้39 องศานะชัยภูมิเรานะครับ แต่วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ลักษณะอากาศทั่วไปครับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือภาค ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง และภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับ สำหรับ ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนี่คือ รายการ อ่านพยากรณ์อากาศให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน 30 มีนาคม 64 นะครับ มาดูเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กครับ ในระยะนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคง พัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันยังคงมีน้อยถึงปานกลาง เว้นแต่บริเวณภาคเหนือตอนบนที่มี แนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันมาก เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อน และอากาศไม่สามารถลอยตัวได้ ก็เลยทำให้การระบายของอากาศมีน้อยนะครับ ส่วนฝุ่นละอองวันนี้เมื่อเช้านี้นะครับท่านฟังครับ <coughs> ไม่เรานี่โยกได้นะตามมาเลย เมื่อเช้านี้อ่านข่าว6 โมงนี่ ควันไฟอยู่ระหว่างเหนือบ้านนาฝายหรือทิศตะวันออกบ้านนาฝายอยู่ประมาณ 50% นะครับทุ่งนาฝายเราก็อยู่ประมาณ 10% นี่คือ6 โมงนะตอนนี้ 8:23 นาทีของวันที่ 30 มีนาคม ลมตะวันตกเฉียงใต้มันขึ้นครับมันมาแล้วมันมา2 โมงผมก็เลยพัดควันไฟซึ่งเป็นเหมือนควันจรวดนะควันจรวดจากทิศตะวันออกบ้านนาฝายมันมาทางทุ่งนาฝายมันพัดกลับไปแล้วครับไหลไปทางนาไก่เซาที่นี่ไปทางภูพระ เราจะมาที่ ด้านหลังนะครับด้านหลังห้องส่ง วัดสะหงนี่ใสปิ้ง ก็อยู่ประมาณเท่าเมื่อวานนะเท่าเมื่อวานนี่แหละก็อยู่ใสปิ้งอยู่ประมาณสัก อาจจะประมาณ 3-4% อาจจะมีควันแถวนั้นส่วนภูแลนคานะครับภูแลนคาก็ใสครับ อาจจะมีอยู่ประมาณ 5-6% อันนี้คือควันกำลังถูกลมตะวันตกเฉียงใต้พัด ไปทางนู่นแหละฮะพัดขึ้นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เลยทำให้พวกควันไฟวันนี้มีน้อยหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับแม่
ตำแหน่งเมียหลวงค่ะอาจารย์
ตำแหน่งเมียหลวง
กับหนึ่งหญิงสองชายนะอาจารย์
หนึ่งหญิงสองชายครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับแม่ครับแม่ทางหนองยาปล้องโทรมายังไม่ได้หาปากกาเลย <laughs> ค่อยสิลืมมาเนี่ย เดี๋ยวเราครับได้ ตำแหน่งเมียหลวงสารวัตรนะครับ ตำแหน่งเมียหลวงครับจดไว้ก่อนครับ แล้วก็ หนึ่งหญิงสองชายเนาะ หนึ่งหญิงสองชาย ยังไม่ได้ตีตารางสมุด ตารางสมุดก็จะบอกว่า ขอเพลงอะไรท่านผู้ฟังท่านไหนมาจากอำเภออะไรอะไรประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ฟังครับ ชัยภูมิเช้านี้ครับ เรื่องของอากาศ ของวันที่30มีนาคม64เนาะ ตอนนี้ผมบันทึกออกช่องทอนทีวีด้วยนะเพื่อที่จะเอาเทป ตัดไปออกช่องทอนทีวีนิดๆหน่อยๆภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนอง120ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬชัยภูมิขอนแก่นและนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาสูงสุด 38-40 องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมาดูชัยภูมิเราครับ เช้านี้ชัยภูมิเรา 7 นาฬิกาของวันที่30มีนาคม64อยู่ที่27องศาบ่ายนี้ชัยภูมิเรา40องศานะครับ เนี่ยมันก็จะมี30มีนาคม40องศา31มีนาคม40องศา1เมษายน64 41องศา2เมษายน64 41องศาป้าที่ตัวไม่ใหญ่ ส่วนเสาร์อาทิตย์จันทร์เป็นพายุฝนฟ้าคะนองแต่วันนี้ วันที่30มีนาคม64ชัยภูมิเราจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง 20% เอาละ นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวทักทายท่านผู้ฟังสักหนึ่งเพลงก่อน แล้วก็ ค่อยมา เตรียมเพลงให้ แม่เราเนาะ เพลงหากิน นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่คืองานหลักนั่นก็ได้ งานรองก็คือทอนทีวี เว้าใกล้บ่ได้พี่น้องเห็นปากกว้างฉายาปากจระเข้ตัวครับ อาจารย์หลุยส์ซุยปุยแล้วตั้งให้อ่านข่าวอยู่กรุงเทพ
ขี่รถไปอยู่กลาง
เว้าไกลไม่กับปากกว้างเอาประมาณนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับช่องทอนทีวีเบิ่งการจัดทำวิทยุ